สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้กลับมาทำคลิปให้ดูนะคะ ด้วยไพ่ชุดใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ ใหม่ของเรานะอาจจะเก่าของคนอื่นนะคะ คือไพ่ชุดนี้ ไพ่แสงสุขนะคะ ไพ่ตัวนี้เนี่ยเป็นไพ่พยากรณ์แบบไทยๆนะคะ ค่อนข้างให้ความหมายที่ชัดเจน รายละเอียดความต่อเนื่องของไพ่นะคะ ใน1ชุดเนี่ยมี90ใบ ให้รายละเอียดที่ค่อนข้างดีตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็แฝงด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่วันนี้เอามาทำนายเนื่องจากอย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะว่าเพิ่งได้ตัวนี้มาพักหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีลองใช้ไปบ้างแล้ว รู้สึกว่าไพ่ค่อนข้างตรง แล้วก็ให้ผลการทำนายที่ชัดเจนดีนะคะ ก็เลยจะลองมาทำนายดูนะคะ การวางไพ่วันนี้เราก็จะเป็นวางไพ่10ตำแหน่งนะคะให้ความหมายครอบคลุมที่สุดนะคะ ยกเว้นยังไม่มีไพ่ความรักนะคะ เพราะไพ่ความรักเนี่ยจะเป็นการทำนายที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูไพ่กันเลยนะคะ ขอบอกก่อนนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ดูไพ่ตัวนี้เป็นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าความหมายบางอย่างไม่ตรงตามที่ตัวเองรับรู้มานะคะ ก็จะขอบอกให้รู้เลยว่า ส่วนตัวเนี่ยเคยอธิบายไปเมื่อสมัยก่อนแล้วนะคะ หลายๆคลิปแล้วว่าการทำนายของไพ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ทำนายรู้สึกหรือสื่อสารหรือโปรแกรมความหมายของไพ่ใบนั้นไว้ยังไงนะคะ มันก็จะออกมาในลักษณะที่เป็นคำตอบสำหรับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความหมายของไพ่ที่ให้ในวันนี้อาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกของใครบางคนก็ขอให้ยึดความรู้สึก ขอให้ยึดการทำนายแบบตามความหมายของที่ดิฉันพูดไปก่อนนะคะ แล้วถ้าคุณอยากจะรู้สึก ตีความหมายไปอย่างอื่นอันนั้นแล้วแต่นะคะเอาละค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่1นะคะ เป็นไพ่ตัวตำแหน่งของตัวเจ้าชะตาเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยให้ความหมายของไพ่ใบนี้ว่าสิ่งที่เป็นเนื้อเป็นตัวของเราจริงๆ คือสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเรานะคะ ความรู้สึกเป็นยังไง ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของคนนั่งสมาธินะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันจะตีความหมายว่าตอนนี้นะคะเจ้าชะตาของผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ผลการทำนายคือตั้งแต่วันที่1มีนานะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ31มีนา เจ้าชะตาช่วงนี้ จิตใจภายในนะคะ มีความสงบแต่สงบในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าสงบร่มรื่นร่มเย็นนะแต่มันจะตีความหมายว่าตอนนี้เจ้าชะตาอาจจะรู้สึกสนใจอยากจะศึกษาเรื่องของจิตใจหรือศาสตร์อะไรบางอย่างนะคะ มีความมุ่งมั่น จริงจังกับเรื่องนั้นๆนะคะแต่ถ้าตีความหมายโดยตามความหมายของไพ่ก็คือสนใจเรื่องของการปฏิบัติแต่การปฏิบัติอาจจะไม่ใช่มาแนวพุทธอย่างเดียวนะอาจจะไม่ได้หมายถึงการนั่งสมาธิแต่หมายถึงว่าการฝึกสติหรือฝึกจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วตอนนี้เจ้าชะตาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ มันเหมือนกับว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจช่วงนี้ กระทบ ตัวเราแต่เราอดทนได้มากขึ้นนะคะมีสติมากขึ้นมีสติมากขึ้นแต่ความยับยั้งชั่งใจยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคือรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นแต่อาจจะยังควบคุมอารมณ์อะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่รู้โกรธรู้ว่าโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเริ่มยอมรับกับมันได้มากขึ้นนะคะอันนี้ไพ่จิตใจนะ แต่ต่อไปเป็นตัวที่แสดงออกเป็นสิ่งที่คนภายนอกเห็นนะคะไพ่แสงสว่างนะคะไพ่ตะเกียงแสงสว่างใบนี้เนี่ย หมายถึงว่าตัวเจ้าชะตา ยังสิ่งที่คนภายนอกเห็นนะอาจจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเป็นแล้วนะคะคือยังเป็นคนที่ชอบ เขาจะใช้คำว่ายังเป็นคนไพ่ใบนี้มาเป็นไพ่ที่ดูหรูหรานิดนึงนะคะตะเกียงทองเนี่ย คือยังเป็นคนที่ชอบของดีๆของฟุ่มเฟือยนะคะยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะแต่ภายในจิตใจเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะแต่สิ่งที่ภายนอกมองเนี่ยเขา จะมองเราเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่สองใบนี้พอกบขึ้นกันเนี่ย คนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่ตัวเรารู้นะคะถ้านั้นเจ้าชะตาในเดือนนี้พอจะรู้แล้วว่าตัวเราข้างในจิตใจเราเป็นยังไงนะคะ แต่แสงสว่างอันนี้มันยังเป็นแสงสว่างเล็กๆนะคะเจ้าชะตาเนี่ย ยังเป็นผู้นำด้วยนะหมายถึงว่าสามารถจุดประกายความคิดหรือจุดประกายสิ่งที่เรารับรู้สิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยให้กับผู้อื่นได้เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มดีนะคะคนที่ได้ไพ่ใบนี้เท่าที่ดิฉันสัมผัสมานะจะรู้สึกว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแต่ว่าอาจจะต่อยอดได้ไม่เก่งต่อยอดได้ไม่เป็นไปแล้วตันแต่เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มดีนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะทำในระยะยาวๆให้สำเร็จเนี่ย มันเป็นไปได้ยากเพราะส่วนหนึ่งเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ ขาดความต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สมาธิดีแล้วค่ะ ฝึกบ่อยๆ จะทำให้ตัวเองเนี่ย มีสมาธิจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ดีนะคะ ต่อไปตำแหน่งที่2ที่ให้ไว้นะคะ คือตำแหน่งของการงานนะคะ ดูคู่กันแล้วกันนะคะ จะได้เห็นรายละเอียดชัดเจน ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ใบนี้คือไพ่หัวใจแกร่ง ไพ่หัวใจแกร่งเนี่ย ถ้าเป็นคนนะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ใต้ตำแหน่งของหัวใจด้วยนะ ที่ฉันจะอ่านต่อเนื่องกันอย่างนี้นะคะ ไพ่ตำแหน่งของจิตใจด้วยนะ เจ้าชะตาเนี่ย ยามปกติ อาจจะดูสงบ ไม่มีอะไรนะคะ แต่กับเรื่องงานเนี่ยจะเป็นคนจริงจัง ดุดัน แล้วเวลาทำงานไปเนี่ย พอขึ้นตำแหน่งของการงานนะคะ ถ้ามันไปอยู่ในตำแหน่งอื่นความหมายมันก็จะเปลี่ยนไป แต่ก็จะคล้ายๆเดิม คือเวลาเป็นคนทำงานก็จะเป็นคนค่อนข้างจริงจัง ดุดัน เครียดนะคะ แล้วก็ ถ้ามันขึ้นในตำแหน่งช่วงนี้ก็คือมีอะไรมากระทบกับเราบ่อยนะคะ หัวใจแกร่งก็คือโดนโขก โดนทุบ โดน สารพัดนะคะ เข้ามาให้กระทบกระทั่งจิตใจ แต่เป็นยังไง เมื่อได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าหัวใจเขาเหมือนหุ้มเกราะเหล็กนะคะ ก็ทนทานได้ แต่ก็มีปฏิกิริยาแสดงออกนะ เพราะว่านิสัยของคนที่ได้ไพ่หัวใจแกร่งเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่เคยยอมคน คือยอมอาจจะยอมทางร่างกาย แต่จิตใจไม่ยอมนะคะ ฮึดฮัดฟึดฟัดอยู่ข้างในนะคะ ยอมทำตามนะคะ แต่ก็จะอดไม่ได้ที่จะมีกระฟัดกระเฟียดนะคะ ช่วงนี้เรื่องงานใครทำงานอยู่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ส่วนใครตกงาน หรือใครรู้สึกว่าลางไม่ค่อยดีก็ ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยก็คือ เรียกว่าไพ่ใบแดงนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมักจะ มีเหตุการณ์ที่ ได้รับข่าวหรือได้ยินอะไรมาที่ทำให้เราค่อนข้างตกใจนะคะ งานในช่วงนี้จะเหนื่อยๆถ้ามีรักษาไว้ให้ดีนะคะ หรือถ้าใครทำงานอยู่แล้วได้รับ ข่าวร้ายหรือสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่า มันเป็นแค่การเตือนนะคะ อาจจะถูกตักเตือน หรืออาจจะมีข่าวแว่วๆมาแต่ยังไม่ถึงอะไรที่ร้ายแรง เป็นแค่การเตือนก่อนนะคะ เตือนให้รู้ก่อน เพราะว่าต่อให้ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยโอเค ไพ่ใบนี้เนี่ย ยังพอรับได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์การงานตอนนี้นะ ถ้าใคร ยังมีงานทำอยู่นะคะ ได้รับแรงกดดันเยอะ ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาให้งานอะไรมากๆเนี่ย คุณต้องมีความมีสติ มีความยับยั้งชั่งใจนะคะ แล้วก็มีความอดทน นะคะ ตามน้ำไปก่อนแม้ว่าบางอย่างเราจะไม่ชอบก็ตามนะคะ ตามน้ำไม่ได้แปลว่าให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดนะ แต่หมายถึงว่าเรื่องไหนหยวนได้ก็ควรหยวนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยดี ไปตำแหน่งถัดไปนะคะ คือตำแหน่งการเงิน การเงินได้ไพ่เทียนดับ ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่การเงินตึงมืออยู่ในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เนี่ยต้องรู้จัก ใช้จ่ายให้ มีสติมากขึ้นนะคะ เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้ตัวเจ้าชะตาอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะประหยัดนะคะ แต่ก็ยังอดไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยลองดูใกล้ตัวนะคะ หรือว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เราจ่ายอะไรออกไปเนี่ย มารู้สึกตอนหลังว่ามันเป็นสิ่งที่ซื้อมาแล้วก็กองไว้ไม่ได้ใช้ หรืออาจจะได้ใช้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะคะ ใครจะจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่เทียนดับอะความหมายของมันก็คือมัน ไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่มันเพิ่งดับนะคะ แต่ไพ่ใบนี้คือ มันเพิ่งดับไปนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เราเป็นคนทำให้ดับนะ แต่เราอาจจะเป็นแค่ปัจจัยที่ทำให้การเงินไม่ดี เช่นว่า คุณอาจจะมีอาชีพอะไรบางอย่างอยู่ แต่คุณขี้เกียจ คุณทำมันไม่เต็มที่ หรือทำไม่ต่อเนื่องนะคะ ทำให้การเงินตัวนั้นน่ะ แทนที่มันเคยได้มาเรื่อยๆ มันก็เลยหยุดชะงักไปนะคะ แต่ไพ่อีกใบหนึ่งดีนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ย มันยังหมายถึงว่าการเงิน ไพ่คู่นี้คือ ไพ่ตำแหน่งนี้นะคะ คือตำแหน่งการเงินนะคะ บอกให้รู้ว่าแม้ใบนี้เทียนจะดับไป แต่ต้นไม้ของคุณนะคะ หรือว่า รายได้ของคุณเนี่ยมันยังมีเข้ามานะคะ มันยังออกดอกออกผลให้คุณได้ ความหมายทั่วๆไปก็คือถ้าเผอิญคุณตกงานนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณเข้าอยู่ในภาวะฝืดเคืองอะไรก็แล้วแต่ ให้ลองมีสติพิจารณาดีๆอีกทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งรอบกายคุณ หรือสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ย มันยังออกดอกออกผลให้คุณได้อยู่นะคะ ยังยิ้มได้นะคะ ไม่ถึงขนาดแบบว่า ทำไม่ได้เลย แต่ว่าคุณต้องมีสติแล้วก็รู้ว่าจะเอาสิ่งนั้นมาใช้ยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ความถนัดในวิชาชีพนะคะ อันนั้นนะเอาไปต่อยอดได้ หรือเอาไปรับจ็อบทำอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่เล็กน้อยนะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่า ให้ในระดับที่พอใจ แต่ การเงินของคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้สามารถทำคนเดียวได้ อาจจะต้องมีการอาศัยความช่วยเหลือนะคะ หรืออาจจะต้องมีการแนะนำจากบุคคลอื่นเข้าไปนะคะ การเงินไม่ดีสรุปง่ายๆนะคะ แต่ยังไม่ถึงขนาดแย่ยังไปได้อยู่ แล้วก็สามารถที่จะทำเพิ่มเติมให้มีมากขึ้นได้นะคะ แต่จะต้องรู้จักขวนขวาย รู้จักพยายามนะคะ ถ้าไม่ทำแล้วเป็นยังไงไม่ไปถ้าไม่ทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะอ่านความหมายของไพ่ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดอีกทีนะคะ ต่อไปตัวสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยได้ไพ่ทางแยกนะคะ มันเป็นเหมือนกับเรื่องของการทางเลือกนะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยความหมายเขามี2ทางเลยคือเลือก คุณอยู่ในจุดที่ต้องเลือกนะคะถ้าช่วงที่ผ่านมาในความรู้สึกดิฉันที่สื่อกับไพ่ได้นะจะมีความรู้สึกว่าเจ้าชะตาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้แปลว่าสุขภาพไม่ดีแต่แปลว่า สบายเกินไป มันหมายถึงร่างกายเราอะนะคะอาจจะใช้ชีวิตเหลาะแหละเกินไปสบายเกินไปนะคะไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควรทำให้ไพ่ใบอื่นๆที่เขาขึ้นมาก่อนหน้านี้บอกให้เรารู้สึกว่าเราต้องกระตุ้นเราต้องถึงทางเลือกแล้วนะคุณอาจจะต้องยอมเหนื่อยมากขึ้นจากเมื่อก่อน นอนไว เล่นมือถือดูหนังดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างเงี้ยเอาช่วงเวลานั้นนะคะมากระตุ้นให้เราทำอะไรให้มากขึ้นนะคะอย่างที่บอกอันนี้มันเป็นไพ่ทางเลือกคุณต้องเลือกแล้วนะคะขึ้นในตำแหน่งสุขภาพก็จริงแต่เมื่ออ่านดูไพ่ข้างเคียงที่ขึ้นมาหลายๆใบเนี่ยยังไม่มีอันไหนขึ้นมาบอกให้รู้ว่าสุขภาพคุณจะไม่ดีนะคะแต่ถ้าช่วงที่ผ่านมาใครหักโหม ก็ช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะคะแต่ถามว่ามีอะไรน่ากังวลไหมก็ไม่มีนะคะ พอไพ่อีกใบหนึ่งโอเคนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะช่วงนี้ คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นนะคะขึ้นในตำแหน่งสุขภาพ อาจจะมีน้องนะคะผู้หญิงอาจจะมีน้องได้นะคะอาจจะตั้งท้องได้ในช่วงเวลาใกล้ๆนี้นะคะคุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันถ้าไม่อยากมีต้อง วางแผนป้องกันให้ดีๆนะคะเพราะว่าถ้ามีช่วงนี้อาจจะ ลำบากนิดนึงนะคะไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะแต่ว่า พอตำแหน่งการเงินการงานมีปัญหาเนี่ยนะคะแล้วก็ตำแหน่ง ตัวเราเนี่ย หมายความว่าช่วงก่อนช่วงหลังจากนี้ไปนะคะคุณอาจจะต้องใช้ ทรัพยากรทั้งความรู้ความคิดเงินทองไปกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆนะคะเพราะตำแหน่งตัวเนี้ยนะคะยังตีความหมายได้ว่าเรากำลัง เหมือนกับเรากำลังมุ่งมั่นหรือกำลังคิดจะทำอะไรอยู่นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่9และ10คู่นี้นะคะเป็นตำแหน่งความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดความสัมพันธ์ในที่นี้ที่ฉันเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า ยังไม่ใช่เรื่องของความรักนะความรักเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดมันต้องมีไพ่ อีกหลายๆใบนะคะและอันนี้เราดูเรื่องทั่วๆไปก่อนนะคะความสัมพันธ์ช่วงนี้กับคนรอบข้างก็อาจจะลุ่มๆดอนๆดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะสิ่งที่ไพ่บอกก็คือปิดตาสักข้างหนึ่งนะคะบางเรื่องเนี่ยเราเปลี่ยนคนอื่นเขาไม่ได้นะคะเราอยากให้เขาเป็นดั่งใจเราเนี่ยหรือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมขอแค่นี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาทำไม่ได้อะค่ะแล้วถ้าคุณเก็บมาคิดคุณก็จะวุ่นวายใจเหนื่อยใจก็ไพ่ถึงบอกว่าปิดตาข้างนึงนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ เมื่อมาอยู่ใต้ตำแหน่งของ เรื่องของ การงานด้วยเนี่ยนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานนะคะมันอาจจะกระทบถึงเรื่องของการที่เราจะได้ทำงานต่อไหมหรือว่าหน้าที่การงานของเราจะชะงักหรือจะได้ไปต่อด้วยนะคะ ก็ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านมากนะคะ บางเรื่องรับรู้มาไม่จำเป็นต้องพูดต่อเพราะพูดแล้วเนี่ยผลไม่ดีมันจะมีมากกว่าผลดีนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะก็จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยศัตรูไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะคะ มิตรก็เป็นศัตรูได้ศัตรูก็เป็นมิตรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเหมือนกับเข้าได้กับทุกคนสิ่งที่ไม่พอใจบางอย่างก็ต้องเก็บไว้ภายในนะอาจจะยังจำเป็นต้องคบกันต่อสำหรับคนที่เราไม่ชอบนะคะตามหน้าที่ถ้ามีงานที่ต้องรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบงานของเราให้ดีไม่ใช่ว่าโกรธกันแล้วเราจะไม่ทำงานตรงนั้นทิ้งขว้างไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าศัตรูวันนี้อาจจะกลับมาเป็นมิตรในวันข้างหน้าก็ได้แล้วมิตรในวันนี้ก็จะเป็นศัตรูในวันข้างหน้าได้นะคะพิจิกไพ่เจาะกลางๆนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคะเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ไม่ค่อยกระทบพิจิกเท่าไหร่นะคะถ้ามีเรื่องไม่พอใจไม่สบายใจจะมาแค่วูบวูบวาบนะคะปัญหาเนี่ยยังมีให้แก้ไขยังทนได้นะคะไม่ถึงขนาดแย่ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะการงานจะค่อนข้างมีแรงกดดันเยอะนะคะถ้าช่วงที่ผ่านมาเอื่อยๆเฉยๆทำอะไรไม่เต็มที่ช่วงนี้ต้องกระตือรือร้นนะคะอย่าสบายอย่าขี้เกียจนะคะเพราะว่ารายได้ของเงินทองที่เข้ามาเนี่ยมันจะเริ่มไม่ต่อเนื่องแล้วนะคะมันจะเริ่มให้เห็นผลชัดเจนในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็ปิดตาข้างหนึ่งนะคะประมาณนี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ